เคยเหมือนกันนะฟาโร2นะเฮ้ยโบนัสมาปะเฮ้ยอะไรโบนัสเมื่อกี้เฮ้ยโบนัสอะไรอ่ะ เฮ้ยอู้มาเป็นงี้เลยเหรอโอ้กดไป เอาลองดูลองดูลองดูเฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อเหรออ๋อมี อ๋อแยกอันนี้เหรอ น่า เคว่ะเฮ้ยเอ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 ้ย30 40เอ้ย48เอ้ยได้อยู่นะเอ้ยยอดปุ่งเอ้ยโอ้ยแตกแตกแตกเอ้ย แตกว่ะแตกว่ะเฮ้ย อู้
คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำและใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ คามุย ไปแล้ว
สวัสดีจ้าคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะ วันนี้พบกับบังเหมือนเดิมนะ มาใน อะไรนะไอ้ฟาโร2นะในที่สุดเราก็มาแล้วนะจัดให้ตามคำขอนะ มาในทุน งบ50นะมันก็ไม่เคย สัมผัสมาก่อน <laughs> ก็จะงงหน่อยนะแต่ว่ารู้สึกว่า UI มัน ไอ้กับไอ้มันดีขึ้นอยู่นะ มันไม่ต้องมานั่งปรับ rate เขาเรียกว่าอะไร rate 0.0 อะไรนะของมันละ มันก็จะมาเป็นแบบ เหมือนโลมาทุกคนนะเหมือนโลมาเนี่ยเดิมกดเดิมพันเป็นติ๊กอย่างงู้นติ๊กอย่างนี้เนาะ ก็ได้อยู่นะแต่ว่า เราลองมาทดสอบดูคลิปนี้ขอเป็นการทดสอบแล้วกันนะคุณผู้ชมนะอย่าเรียกว่าเป็นการอันนั้นเลยทดสอบให้ดูนะ ลองเล่นดูอันนี้ก็ไม่เคยเหมือนกันนะฟาโร2นะเฮ้ยโบนัสมาปะเฮ้ยอะไรโบนัสเมื่อกี้เฮ้ยโบนัสอะไรอ่ะ เฮ้ยอู้มาเป็นงี้เลยเหรอโอ้กดไปทำการโอ้2วันนี้ก็ได้วะอ่ะ โอ้13ครั้งคูณ2ว่ะ เอาลองดูลองดูลองดูเฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อเหรออ๋อมี อ๋อแยกอันนี้เหรอ อ๋อ4สปินเมื่อมันอ๋อรู้แล้วรู้แล้ว อ๋อถ้าไอ กรอบโบนัสแปลกๆอะไรเมื่อกี้มันก็จะได้เพิ่มใช่ไหม อ๋อ เรียนรู้และทำความเข้าใจนะทุกคน <laughs> ให้ตายเถอะโอ้จะรู้อ่ะโอ้ยเอา10ครั้งแล้วยังไม่มาอะไรเลยเนี่ยฮะโอ้มา7อยู่เลย โอ้โหอะไรครับเนี่ยฮะ อะไรครับเนี่ย มาเถอะมาเถอะมาเถอะ เคว่ะเฮ้ยเอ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 ้ย30 40เอ้ย48เอ้ยได้อยู่นะ เบ็ด1เองนะ เบ็ด1เองนะโอ้ทุนเราน้อยนะทุกคนนะ <laughs> super win เลยว่ะเฮ้ย โอ้โหมัน super win เลยว่ะ เฮ้ย สวยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> โอ้โหเอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัด ฟาโร2 243เวนะคุณผู้ชมนะ <laughs> โอ้ หมุนไปต่อเรื่อยๆเลยนะคุณผู้ชมนะ มันก็โอเคนะโอเคเหมือนกันนะ ฟาโร2นะ ขอดูระยะยาวก่อน ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ติดฟาโร1โอ้โหไม่ล่วงมาว่ะโบนัส เป็นไง จะให้ตามคำขอแล้วนะ มาดูกัน ชาวงบน้อยประหยัดใช้ แล้วทุกคนนะ <laughs> เอา ยังไงอะ โอ้ทีละหนึ่งทีละหนึ่งเบ็ดทีละหนึ่ง72เจมาก็ไปเฮ้ยมา9เลยว่ะเมื่อกี้ มา9ยอดชนะเลยว่ะเฮ้ยเอาเรื่อง โอ้โหยังไม่ชินนะทุกคนนะไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> ยังไม่ชินนะยังไม่ชินเฉยๆนะไม่ได้อะไร ลองออโต้ไป50ซิทุกคนนี่จะเป็นยังไงนะ โอ้โห ยังไม่มา10โอ้คิวว่ะ อุ้ยแจ็คพอตใครอ่ะ โอ้ยแตกหมื่นเลยอุ้ยอยากเป็นคนนั้น <laughs> ฉันอยากเป็นคนนั้นบ้างจังเธอฮะ โอ้ไม่ได้หรอกไม่ได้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 แล้วก็ถูกโดยโพเดียมเลยเอ้ย ใครอ่ะเมื่อกี้ใครมา <laughs> จะรั่วอย่านะ อย่าบังอาจนะอย่าบังอาจนะเดี๋ยวโดนนะเดี๋ยวโดนนะ <laughs> โอ้โหจะรั่วจะรั่ว ฟาโล2นะทุกคนนะ ก็มาลองเล่นดูตามคำขอของทุกคนนะ มันโอ้ยโบนัสมาว่ะเฮ้ย โอ้โหนึกว่าจะปล่อยผ่านไปมาเฉย คูณ4ด้วย ผู้ชมคูณ4ด้วยนะจ๊ะ14ครั้งเนี่ยถือว่าได้อยู่นะ14ครั้งนะ ไปก็ไปเลย ไปเลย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 โบนัสมาปะโบนัส โอ้โหไม่ล่วงว่ะ โอ้โหโบนัสไม่ต่อเลย โบนัสไม่ซ้อนโบนัสไม่ซ้อน เฮ้ยเคว่ะได้มา4เหรอ อึ๊บเฮ้ย5ว่ะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่10 11 12เฮ้ยโอ้ยไม่ได้10โอ้ได้มา5ว่ะทุกคน ได้มา5ว่ะโอ้เซ็งแอบเซ็งนิดๆหน่อยๆโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าเปิดประสบการณ์ในการเล่นใหม่ นะจ๊ะโอ้ย9 9 KY เอ้ยสวยสวยงามอลามแท้เลยตะลึงอู้18อุ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ทรงๆนะทุกคนนะกำไรแล้วนะนี่ กำไรค่าขนมค่าข้าวมาแล้วเนี่ยเอ้ยเปิดประสบการณ์ ฟาโร2ครั้งแรก เอ้ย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 โอ้โห89โอ้โห 82ยังงงๆอยู่นะคุณผู้ชมนะ ไม่ได้งงหรอกมันไม่ค่อยชินเท่าไหร่ เราจับฟาโรห์1มาเราจับฟาโรห์อันแรกมานะ ไปนะไปนานๆเดี๋ยวก็ชินนะ ดูทรงละ เคว่ะเฮ้ยได้อยู่ อึบลงมา อันนี้9มาว่ะ10แล้วยังไง โอ้โห ยังไว้ลายอยู่นะด้วยความที่โบนัสเกลือนะยังไว้ลายอยู่นะ <laughs> หยอกเล่นนะหยอกเล่นหยอกเล่นเฉยๆบ้าบอจริงเชียว <laughs> โอ้ อุ้ยไม่ล่วงมาวะโบนัส ล่วงมีสักทีไหม ล่วงมีสักทีนะวันนี้มาทดสอบให้ดูนะในการเล่นนะอาจจะไม่ตรงไม่แตกเยอะอะไรนะ หรืออาจจะแตกเยอะก็ได้ไม่แน่นะ <laughs> มาทดสอบให้ดูในการเล่นฟาโรห์2ตามคำเรียกร้องของกลุ่มผู้ชมนะจ๊ะ เรียกร้องมาเหลือเกินนะฟาโรห์มีแต่คนแตก ไอ้อะไรนะคุณซันนะ ได้ผมเล่นฟาโรห์2แล้วมันแตกมากเลยเฮียโอ้ทำไมต้องหล่อด้วยวะ <laughs> คุณซันอาจจะเสียงหล่อแบบนี้นะเดี๋ยว ผมเล่นเยอะมากเลยผมแตกเยอะมากเลยเฮียลองไปเล่นดูสินี่ไง เล่นตามคำขอให้แล้วนะคุณซัน มาดูด้วยนะมาดูแล้วมาเม้นด้วยนะ ไม่โกรธนะ มาขอแล้วไม่ มาเม้นนะโกรธนะ โอ้อะไรครับเนี่ย ก็มีคนอะไรมาเม้นต่อนะว่า บอกว่า อะไรนะแตกเยอะแตกอะไรนะผมเล่นเท่านั้นเท่านี้แตกโอ้ย ดีใจด้วยครับ โอ้ยอยากแตกแบบนั้นบ้างจังเลย ยินดีด้วยครับทุกคนครับที่แตกนะครับ <laughs> โอ้โห สวยงามครับแต่ว่ามันต้องอยู่ใน วิจารณญาณในการ เล่นและการรับชมของคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนะไม่สนับสนุน ให้ยุ่งเกี่ยวข้องเกี่ยวหรืออะไรกับ การพนันนะครับผมนะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ฮึบป้าโบนัสแบบนี้มาอีกแล้วเขาเรียกว่าโบนัสอะไรอ่ะ โบนัสเรียกว่าโบนัสแปลกแล้วกันโบนัสแปลกมันมาอีกแล้ว โอ้โห สายไปสุดเลย35ก็ไม่เลวนะ โอ้โห ถ้าสุ่มได้คูณ2นี่แย่เลย อ้าวมาเลือกอันไหนดีเอ่ย คูณ3ของเรานะ เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ คูณ35ครั้ง ไปไม่ได้คูณ3เลยคูณ6เลยนะ โอ้โห ถ้าได้ปังๆนี่โอ้โหแจ่มเลยเนี่ย อ้าว8ครั้ง อะไรครับเนี่ย9มาอยู่10 11เอ้ย หยอดปุ่มเอ้ยอุ้ยแตก เฮ้ย แตกว่ะเฮ้ย โอ้32เลยโอ้โห ได้เรื่องอยู่นะโอ้โห ถือว่าได้นะ อึ๊บโอ้โหได้33นะวิกวินเลยนะคุณผู้ชมนะ อ๋อโอเควันนี้ก็ น่าจะพอหอมปากหอมคอกุ้มกิ่มไปเท่านี้นะทุน50เราได้มา90นะ ก็กำไรนิดหน่อยก็ถอนไปคุณผู้ชมนะไม่ต้องไปโลภมากนะ <laughs> อ่ะมันไม่ได้ทดลองให้ดูเฉยๆนะวันนี้ว่าเป็นยังไงนะแต่ รอดูว่า ต่อไปเราจะไปฟาโรไหนกันเยอะนะอาจจะแวะมาฟาโร2บ้างอาจจะแวะไปฟาโร1บ้างก็รอติดตามชมนะครับสำหรับงบหมื่นยังไม่ไปไหนนะ รอติดตามกัน รอติดตามชมเหมือนเดิมนะครับผมนะจัดให้ตามคำขอและฟาโร2โอเคสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ทุก5 โมงเย็นนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ